ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่ 2 ของการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety ในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 ของทีมพระนครศรีอยุธยา ว่าเขาจะมีเทคนิคอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ
ยิ่งใกล้เวลาของการแข่งขันเท่าไหร่เหล่าเกษตรกรก็ทยอยกันมาร่วมฟังการถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้เพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เอาแต่ดูเหมือนว่าเกษตรกรกลุ่มแรกที่มาจะผิดเวลาเสียแล้วล่ะครับ และตอนนี้ก็มาถึงเวลาของการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่1แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านนี้นะครับ ได้อยู่ในบรรยากาศของการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 ของทีมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
การถ่ายทอดความรู้ในวันนี้ก็ได้มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง4ท่านมาตัดสินอีกด้วย
เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กับการถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกๆท่านนะครับ เราไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการของเราซะก่อนนะครับ ทั้ง 4 ท่านนะครับ
1. คุณชัยวัฒน์วัฒนชัย จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อเนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์ 2. ดร.ปกรณ์สุจเร จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข 3. คุณสุรศักดิ์ซิมตระกูล จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองาน 4. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนามาศตรีวรรณกุล จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีม หลังจากทำความรู้จักกับคณะกรรมการทั้ง4ท่านแล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาของการถ่ายทอดความรู้จากทีมพระนครศรีอยุธยาแล้วล่ะครับ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มการอบรมเลยแล้วกันนะครับ ช่วงบ่ายๆออกกำลังกายขยับตัวกันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นแก้วนะครับ เป็นแก้ว แก้วผมไม่ทำอย่างนี้ เอามือจับแก้ว เอาลองดูครับ เอามือจับแก้วสองมือเลยสองมือเลยครับสองมือ เอามือจับแก้วครับ ต่อไปครับ อันนี้อะไรเอ่ย กะลากะลา แก้วทำงี้กะลาให้คว่ำลงครับ เอาเริ่มครับ แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว เอาอย่าผิดสิ โอ้ยแค่นี้เอง ผิดได้ไงเล่า
แม่เริ่มต้นการถ่ายทอดความรู้ด้วยกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ทำเอาเกษตรกรที่มาร่วมฟังเพลิดเพลินกันใหญ่เลยทีเดียว
เกษตรกรยุคใหม่ เราอย่าดูแค่ผลผลิต เราต้องดูตัวล่างครับ ตัวที่เป็นสีแดงคือกำไร นะครับในเมื่อคุณทำ3 ครั้งดินไม่ดีใส่ปุ๋ยเยอะแมลงก็เยอะทุกอย่างเยอะหมดทำให้กำไรมันน้อยลงปรากฏว่าทำ2 ครั้ง ทั้งที่ผลผลิตได้น้อยกว่านะ แต่กำไรเยอะกว่า แล้วที่สำคัญคือเราเหนื่อยน้อยกว่า
จบการถ่ายทอดความรู้จากคุณนพดลก็ต่อด้วยชาวนาผู้มุ่งมั่นของเราอย่างคุณสมนึก
สาเหตุของโรคข้าวนะครับ โรคหลักของโรคข้าวก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแมลงกับเชื้อราสองอย่างนั่นเองเป็นสาเหตุหลัก เราก็ลงไปดูนะครับ ถ้าใบมีแผลเป็นจุดสีน้ำตาลนะครับ รูปร่างคล้ายๆรูปตาเรา นั่นให้ท่านคิดไว้เลยว่าเป็นเชื้อรา
แล้วก็มาถึงคิวของชาวนาจอมเก๋าอย่างคุณสำเริงแล้วล่ะครับลีลาการถ่ายทอดความรู้ของเขาจะเป็นอย่างไรคงต้องไปดูกันละครับ
อย่างโรคแมลงเนี่ยผมว่าเราต้องดูตรวจแปลงก่อนดีกว่า พอตรวจแปลงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เรากำลังเป็นอะไร เราจะใช้สารกลุ่มไหน จำเป็นต้องใช้มากน้อยแค่ไหน เนี่ยกลุ่มสารที่เขาบอกว่า ผสมกันได้และผสมไม่ได้ อย่าง คลอไพริฟอสกับผสมกับคาร์เบนดาซิมนี่เขาว่าผสมได้
ยาต้องห้ามที่ทางกระทรวงเกษตร ประกาศห้ามใช้ไม่ทราบว่า ยังมีอยู่เยอะไหมครับ
กลุ่มที่กรมวิชาการเกษตรห้ามนะฮะถามว่ามีไหมถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ96 ชนิดนะ รวมทั้งถ้าตัวฟูรดานเข้าไปด้วยก็97 ชนิด
แล้วก็มาถึงการถ่ายทอดความรู้ของสมาชิกของทีมพระนครศรีอยุธยาท่านต่อไป
เทคนิคการฉีดพ่นเกษตรกรเราฉีดยาช่วงไหน เลือกเวลากันไหม ส่วนมากไม่เลือกใช่ไหม พ่นคือฉีดพ่นให้ฉีดพ่นช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
พูดอย่างเดียวคงไม่เห็นภาพคุณมนูนก็จัดการแต่งชุดป้องกันให้ดูกันจัดๆเลยนะครับงานนี้เกษตรกรที่มานั่งฟังก็อดใจไม่ไหวขอทดลองสวมหน้ากากป้องกันดูบ้าง รู้ทฤษฎีแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติจริงให้เห็นกันจะๆเลยละครับสำหรับทีมนี้
ก็ลองถามความรู้สึกเอาแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเลือกใช้แบบปลอดภัยกับเลือกใช้แบบเดิมๆเนี่ยอันนี้มันอาจจะลำบาก นิดนึงแล้วก็ไม่สะดวกไม่สบายอะไรเงี้ยหายใจลำบากแล้วเรารู้สึกยังไงว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ไหมหรือจะใช้แบบเดิม
เออแต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นช่วงแรกอะฮะ เพราะถ้าเกิดเราใช้ไป มันก็น่าจะแบบว่าเข้ากันได้
ช่วงท้ายของการถ่ายทอดความรู้คุณประมาณจอมทัพของทีมก็มาสรุปภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การป้องกันตัวเองนี่สำคัญมากๆเลยนะ ตัวเนี้ยมันกันสารเคมีได้เลย เวลาเราฉีดไปเราลุยไปเนี่ยเสื้อผ้าเราเปียกหมดเลยเห็นป่ะ มันก็ซึมซับไปแหละทางผิวหนัง ใช่ไหม แล้วการฉีดยา อย่าไปเดินสวนลม ถ้าเดินข้างลมยิ่งดีมากก็ลมพัดไปเงี้ยฉีดหน้าเดียวเลยเดินไปอย่างนี้เลยให้มันตามลมมันจะได้ไม่ถูกตัวเรา
เอาละครับช่วงนี้เรามาฟังการคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้ง4ท่านกันครับ ท่านชัยวัฒน์วัฒนชัยคอมเมนต์ในหัวข้อเนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์
เนื้อหาสาระก็ใช้ได้ในการที่จะ ถ่ายทอดความรู้ให้กับ ผู้เข้ามาร่วม รับฟังนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการและหวังจริงๆก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากรูปแบบเดิมที่ ทั้งที่ทำอาชีพเป็นชาวนา และก็ทั้งที่เป็นชาวนาอาชีพนะครับ จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์ของตัวพี่น้องเกษตรกรเอง
ดร.ประกรณ์สุจเรคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข
ในเงื่อนไขที่เราวางไว้เนี่ยเรากะว่าเราคาดว่าจะมาประมาณสัก 50 คนแล้วกันเงื่อนไขแรกนะครับ แต่วันนี้เรามีประมาณ 37 นะครับ 37 ท่านนะฮะที่มาอยู่วันนี้เนี่ย จริงๆก็น่าจะมากันครบแหละเผอิญมีการสื่อสารผิดพลาดบ้างเรื่องเวลา ในส่วนเนื้อหาต้องชมเชยว่าสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเติม มีการค้นหาข้อมูลมากกว่าสิ่งที่ได้รับมาวันที่อบรมด้วยซ้ำไป
คุณสุรศักดิ์ซิมตระกูลคอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองาน
ในมุมมองของผมเอง ผมว่าเป็นการนำเสนอที่โดยภาพรวมดีนะครับ ดีอาจจะเกือบดีมากทีเดียว เพียงแต่ว่าในส่วนหนึ่งอาจจะมีจุดอ่อนบ้างที่อาจจะต้องไปแก้คราวหน้าก็คือ ช่วงที่ท่านจะเข้านำเสนอเนี่ยข้อมูลต่างๆ น่าจะมีการเตรียมความพร้อมของผู้นำเสนอเองนะครับ ที่จะอาจจะชี้แจงให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนามาตรีวรรณกุลคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีม
ขอชมเชยเลยเริ่มต้นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีการกระตุ้นเนาะให้พวกเราเนี่ยได้โอ่งไหกะละมังอะไรกันทำนองนั้นนะคะให้เราเนี่ยได้เรียกพลังกันเราเริ่มต้นได้ดีอีกส่วนหนึ่งก็คือการนำเข้าสู่เรื่องราวหรือเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยกันนะคะก็คือมีการที่จะเท้าความถึงองค์ความรู้เดิมของพี่ป้าน้าอาที่มีอยู่ตรงนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งที่เราจะพูดได้ดีทีเดียว
แม่ขนาดได้รับคำชมจากคณะกรรมการอยู่พอสมควรแต่สีหน้าและแววตาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนแสดงออกมาบ่งบอกว่าตื่นเต้นและกังวลไม่น้อยเลยล่ะครับ แล้วตอนนี้คณะกรรมการของเราก็มีคะแนนอยู่ในใจแล้วล่ะครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ชูครับ ออกมาแล้วครับ 9 7 8 8 นะครับผม โอ้โห ปรบมือหน่อย
ออกมาแล้วสำหรับคะแนนดิบจากคณะกรรมการ ทีมพระนครศรีอยุธยาก็ทำไปได้ถึง 32 คะแนน
เรื่องของการถ่ายทอดเนื้อหาสาระ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทีมนี้ค่อนข้างที่จะดีอย่างที่ได้บอกว่าเป็นไฮไลท์ของเขาเลย เขามีการค่อยๆ run เนื้อหาเป็นลำดับขั้นตอนมานะแต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ 2 เป็นส่วนเรื่องของการเขาเรียกของการนัดหมายกับเกษตรกรรายอื่น ๆ ที่จะเข้ามาร่วมการอบรม ประเด็นนี้มีความผิดพลาดเยอะนิดนึงนะคะกับการคลาดเคลื่อนของเวลาในการนัดทำให้เกษตรกรเนี่ยมาไม่ตรงกับเวลานัดหมายนะคะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นคะแนนก็เลยจะ ในส่วนนี้ก็คือจะหายไป
เป็นภารกิจที่ว่าหนักขึ้นครับ พอสมควร แล้วก็มีผิดหวังเล็กๆที่เราประสานงานไม่ได้เรื่องเกษตรกรที่เราประสานงานผิดพลาดเรื่องเวลา ทำให้เราต้องไงล่ะเสียความรู้สึก
สรุปคะแนนประจำสัปดาห์ทีมที่ทำคะแนนดิบได้เยอะกว่าในการประกอบภารกิจจะได้ 30 คะแนน ส่วนอีกทีมได้ 25 คะแนน ดังนั้นทีมสุพรรณบุรีจึงได้คะแนน 25 คะแนน และทีมพระนครศรีอยุธยาจึงได้คะแนน 30 คะแนน สรุปคะแนนรวมทั้งหมด ทีมสุพรรณบุรีมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 30 คะแนน ทีมพระนครศรีอยุธยามีคะแนนสะสมอยู่ที่ 35 คะแนน
ครับท่านผู้ชมครับก็ผ่านไปแล้วครับกับการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 ผู้ที่ชนะในภารกิจที่ 1 ได้แก่พระนครศรีอยุธยา เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ขอพักสักครู่ในช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ